ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ Line @TPM1980Thailand Facebook @TPM1980Thailand ฝ่ายขาย 02-157-1250 085-992-8486 ฝ่ายหลังการขาย 095-119-0033
สวัสดีครับพบกับผมตัวแทนคลังสินค้าของบริษัท TPM 1980 จำกัด หลังจากคลิปที่แล้วกับผมได้นำเสนอแม่แรงตะเข้ไปแล้วนั้นวันนี้เรามีสินค้าใหม่จะมานำเสนออีกนั่นก็คือแม่แรงยกเกียร์รุ่น TB 0.6T โดยที่แม่แรงยกเกียร์รุ่นนี้จะยกต่ำสุดได้ที่ 88 เซนติเมตรและยกสูงสุดได้ถึง 180 เซนติเมตรมีความกว้างแผ่นเพจรับเกียร์ 34 เซนติเมตรและมีความยาว 35 เซนติเมตรมีที่ปรับองศาเพจรับเกียร์ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 600 กิโลกรัม ซึ่งใช้ระบบไฮดรอลิกในการยกและมีพวงมาลัยสำหรับในการเคลื่อนย้าย และนี่ก็คือแม่แรงยกเกียร์รุ่น TB 0.6T ของบริษัท TPM 1980 จำกัด สำหรับผู้ชมท่านใดที่มองหาแม่แรงยกเกียร์ที่ดีมีคุณภาพก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้หรือ www.tpm1980.com สำหรับวันนี้กับผมตัวแทนคลังสินค้าของบริษัท TPM 1980 จำกัดขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ดูคลิปของบริษัทเราจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ